ขึ้นมาทำอะไรล่ะ
อืม อ่า อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว้าข้อดีตู้นี้นะครับมีปลั๊กชาร์จด้วยนะฮะ
ลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลง ลงไม่ลงลงไม่ลง ว่าแป้ง ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแป้งเอาแป้งแป้งเจ็ดสิบมาก็ได้ เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดห้าในช่วยว่าอะไรที่แป้งอะไรในช่วยว่า เออ
โอ้โห
แล้ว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  เออได้ได้เอามา โอเคโอเคเลยก็ก็มีแป้งเดียวนั่น โอเคโอเค เจ็ดสิบห้าบาท แป้งไหมโรตี ไม่ ไม่รู้เลย
อ่าเสร็จสิ้นภารกิจครับ ซึ่งตอนนี้ขบวนสามสิบหนึ่งก็ใกล้จะมาถึงนะฮะ ไม่แน่ใจว่าสามหนึ่งมาถึงเอ้ยไม่ใช่สามหนึ่งขออภัยสามเจ็ดมาถึงแล้วนะฮะ ยังมาไม่ถึงนะครับ รถน่าจะมีปัญหานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขบวนสามสิบเจ็ดเข้าสู่ปลายทางกันนะฮะ ไปครับ